สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เป็น ซีรีส์ใหม่
ครับ <laughs> เป็นรายการ
<laughs> อาจารย์ตุ้ย
with Art ก็ผมอาร์ตครับ
with Art นะครับ ครับก็ผมตุ้ยนะครับก็
ครับ
เราก็จริงๆมีคลิปอะไรเยอะแยะที่ทำในอดีตแล้วก็คิดว่าถึงเวลาต้องทำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็อาร์ตนี่ก็แนะนำอาจจะ popular กับผมนะมีคนรู้จักเยอะโอ้โหมีทัวร์ทุกเดือนเลย
<laughs> อ่าก็มีเรื่องเกี่ยวกับทัวร์นะที่เป็นอาชีพหลักนะฮะก็พาทัวร์คนไทยไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะโซนยุโรป
โอเค และเริ่มเจาะลึกมากขึ้น
ครับก็เริ่มมีเวลาที่จะเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับพวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆตามประเทศโซนยุโรปนะฮะ
เยี่ยมเลยก็คือเรามีความสนใจนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น
ฮะฮะ
EP แรกเนาะความสนใจอาจารย์ตุ้ย
ครับ
with Art นะครับแล้วก็อาจสั้นๆอาจจะ10นาที10กว่านาทีนะครับ
ฮะ
แล้วก็คุยกันนะฮะเพราะอะไรฮะถึงเราถึงอยากทำไอ้คลิปพวกนี้
มาติดตามอาจารย์ภากร ก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่แบบเราจะ เข้าไปศึกษาแบบเชิงลึกหน่อยอะไรเงี้ยครับอาจารย์
เยี่ยมเลย
ครับ
และอาร์ตรู้ไหมว่าปัจจุบันของที่แพงที่สุดในโลก คือ
ก็งานศิลปะนะ
ถูกต้องเคยเล่าเคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยภาพที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ น่าจะถ้าเป็นเงินไทยน่าจะประมาณหมื่นล้านใช่ไหมฮะเท่าที่ปัจจุบันนะไอ้ภาพ
ใช่ใช่ใช่ก็ 500ล้าน US
อ่า
รูปดาวินชีจำได้ไหมฮะรูปพระเยซูนะฮะใช่
ดาวินชีนะอ่า โฟตอมันดี้ภาพปัจจุบันนะที่เห็นแบบมีการประมูลล่าสุดขึ้นมานะฮะ
ซึ่งมหัศจรรย์มากเลยฮะซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นผ้าใบ เป็นสีนี่อาจจะประมาณ 2,000 บาท
อ๋อ ต้นทุนแน่นอนใช่ไหมฮะ
<laughs> แต่ว่ามันใช่ไหมฝีมือความคิด
อืมมันอยู่ที่มาจากใครด้วยนะอาจารย์
ถูกต้องนะฮะประวัติศาสตร์หลายอย่างนะ
มันมาจากใครจุดเริ่มต้นอะไรยังไงอะไรเงี้ยฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราEP แรกเนี่ยเราก็อยากจะคุยกันว่า ใช่ไหมฮะว่าหลายคนก็บอกเอ๊ะ
ฮะ
อยากจะเริ่มสนใจนะมีไหมมีลูกค้าสนใจเยอะไหมงานศิลป์เนี่ยที่อาร์ตทำเนี่ย
คือถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบ มีความรู้หน่อยมีแบบเหล่าปัญญาชนอะไรเงี้ยนะก็จะมีความสนใจที่จะหาเวลาเข้าพิพิธภัณฑ์มากขึ้นในยุคปัจจุบันนะฮะผมเลยมองว่าเออจริงๆแล้วกลุ่ม target ของคนก็เปลี่ยนจากเดิมที่ว่าเอออาจจะแบบเที่ยวแบบฉับฉวยก็มากลายเป็นเหมือนแบบเออเที่ยวแบบ
เจาะลึก
เริ่มสนใจเข้าประวัติศาสตร์แล้วก็พิพิธภัณฑ์มากขึ้นนะฮะแต่คนส่วนใหญ่เข้าไปแล้วจะ ไม่ค่อยรู้ว่าไปดูภาพอะไร
งงๆ ใช่
อ่า
มันเรื่องราวมันเยอะมากเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเนี่ยซีรีส์นี้นะฮะเราจะคุยกันว่าการพูดง่ายว่าการชื่นชมเป็น
ครับ ฮะฮะ
art appreciation แล้วกัน
ครับ
นะฮะเป็นการชื่นชม
ดีเลยฮะอาจารย์โอเคครับ
ได้วันนี้เราคุยเรื่องอะไรดี
ก็คือผมอะอยากเข้าใจงานศิลป์แบบ แบบว่าเวลาที่เราจะไปดูเราควรจะเริ่มจากดูแบบงานศิลปะแบบไหนก่อนดีครับอาจารย์
โอเค
ฮะ
เอางี้เลยก็ขอเล่าประสบการณ์ตัวเองแล้วกันนะฮะจริงๆแล้วตอนที่ไป
ฮะ
เรียนที่ลอนดอนเนี่ยลอนดอนนั้นมันก็เป็นที่ที่หนึ่งนะที่รวมอาร์ตน่าจะไปหลายสิบครั้งแล้วเนาะ
ก็ไปบ่อยแต่ว่าการจะเข้าพิพิธภัณฑ์แบบเชิงลึกก็ไม่บ่อยครับอาจารย์ครับ
ไม่บ่อยนะฮะ อย่างที่บอกเป็นแหล่งรวมเนาะ
ครับครับ
แล้วก็เอาสั้นๆเลยได้ไปอยู่4ปีแล้วก็ทำให้ได้ไปเรียนจริงไปเรียนศาสนศาสตร์นะฮะมาช่วยทำงานที่โบสถ์ซึ่งปัจจุบันก็ยังช่วยโบสถ์อยู่แต่ว่าที่ดีคือลอนดอนเนี่ยมัน
ครับ
museum ฟรี
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็ อย่างที่บอกเด็กจนๆเราไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวเข้า museum เข้าห้องน้ำเคยเราบ่อยพวกนี้
<laughs> ฮะ ฮะ
นะฮะเข้าห้องน้ำฟรีห้องน้ำไฮโซมาก
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะผมจริงๆผมชอบดนตรี แล้วก็ศิลปะอยู่แล้ว
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็ไปดูเอ๊ะ มัน น่าจะมีของดีๆเยอะอะไรเงี้ยนะฮะเพราะนั้นก็จำได้แม่นเลยนะฮะรูปแรกเนี่ยที่อาร์ตเห็นนะฮะแล้วเราก็ขึ้นจอให้ท่านดูด้วยเนาะ
อืมอืม อืมครับ
คืออันนี้เป็นรูปหนึ่งที่ชอบมาตั้งนานแล้วว่าโอ้โหทำไมแสงมันนะรูปแม่รูปใครรูปนี้
ครับ เป็นรูปของน่าจะเป็นศิลปินชาวดัตช์ชื่อว่าเรมบรันต์นะอาจารย์
ถูกต้องนะฮะ
ครับอืม
เป็นรูปหนึ่งที่จริงๆแล้วสมัยแรกๆนี่เขาไม่ได้ดังนะรูปนี้นะฮะแต่มันกลายเป็นมาอยู่ที่สำหรับพี่เนี่ยพี่เห็นแต่แรกเนี่ยชอบเลยแล้วเป็นหนังสือศิลปะเล่มแรกเลยที่มีเลยและมีรูปนี้เพราะนั้นไอตอนที่โตกำลัง
ครับครับ อื ม ครับครับ
depress กำลัง เรียกว่าอะไรดีแบบโอ้โหแบบเซ็งแบบ อะไร homesick นึกอากาศอังกฤษนึกออกไหม
ฮะฮะฮะ ครับอ่าใช่สภาพอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะที่นั่นนะฮะอืม
เหงาเนี่ยก็ สุดๆเลย ใช่ฮะแบบหนาวแบบกำลังเศร้าเนี่ยไปเดินเจอรูปนี้แบบโอ้โหตกใจเลยแล้วแบบ
ฝน อ่า
เหมือนพระเจ้านะใ <coughs> ห้เราได้เจอบอกเอ้ยนี่ไง
อืม
ขุมทรัพย์มันอยู่ที่นี่บอกเราตื่นเต้นนะเราเคยดูในหนังสือเฮ้ยมันมีจริงในแคตตาล็อกอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะ ซึ่งถ้าคนดูทั่วไปผมมองว่าเห็นภาพนี้แล้วก็ตีความไม่ออกว่าเอ๊ะตกลงมันสื่อถึงอะไรครับอาจารย์
จริงๆแล้วเอาสั้นๆนะฮะวันนี้แค่ intro ก่อนก็คือว่ารูปนี้เป็นรูปเกี่ยวกับพระคัมภีร์เดิม
ครับ อืม
ที่กษัตริย์องค์หนึ่งที่แบบเย่อหยิ่งนะฮะแล้วก็เอาถ้วยชามมาใช้อะไรเพศนี้
ครับ อืมครับ
ของเขาไปตีเป็นกษัตริย์บาบิโลนไปตีที่ยิว
ครับ
แล้วเอาถ้วยชามมาใช้
อืม
แล้ว ก็โดนคำแช่งสาปนะฮะแต่ว่าที่ไม่มีอะไรมากกว่านี้แค่เล่าสั้นๆก็คือว่า
อืมครับ อืม
อย่างที่บอกงานแสงมันวูบวาบเหลือเกินเพราะนั้น
อ่าอ่าอันนี้คือเสน่ห์ของเขาเลยนะเรมบรันต์คือแสงเงา
ใช่ใช่ฮะเรมบรานต์ที่เราเรียกว่าไอ้ chiaroscuro นะฮะ
อ่าอ่าอ่าครับ
แสงวูบวาบถ้าเกิดเอาเงี้ยตะกี้ถามว่าถ้าคนเริ่มต้นก็เลือกที่เราชอบก่อน
อืม
นะฮะไม่ต้องไปแคร์ว่าคนนั้นคนนี้ชอบโอ้ยฉันอยากอยู่ในเทรนด์ชอบ Toy art เดี๋ยวนี้ toy art ใช่ไหม
อืม อืมใช่ยุคนี้เป็นยุค
อะไรพวกนี้
art toy art อะไรเงี้ยอ่าฮะ
ไม่จำเป็นนะคุณชอบอะไรก็ไปอันนั้นก่อนเลยเพราะอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่แล้วในนั้นพี่ก็ขุดไปเรื่อยๆเลย
ครับ ฮะฮะ
ที่ลอนดอนมีไม่เยอะใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะฮะ
ครับ อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ค่อยๆขุดแต่ว่าอย่างที่บอกกันพอไป National กับลอนดอนแล้วเนี่ย นี่ให้ดูก็คืออย่างที่บอกตอนวันแรกที่เห็นนี่ตื่นเต้นมากค่อยๆเดินเข้ามาแล้วโอ้โหรูปนี้
อืม ฮะ
แล้วก็เหมือนมีเสียงในใจบอกเอ้าก็เหมือนกับพระเจ้าก็พูดเลยว่าอ้าวก็อยากมาดูรูปนี้ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยโอ้เราขนลุกเลยนะ
อืม อืม ครับครับ
ผมก็ดีใจแล้วมันเขียนจากไบเบิลด้วยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาเล่ารูปนี้ละเอียดเนาะ
ครับครับ
นะฮะ อย่างที่บอก
อืม
National Gallery London เนี่ย มันก็จะมีรูป
ศิลปินดังๆเยอะครับ
เด็ดๆอื่นเยอะมากเลยนะฮะอย่างเช่นรูปแวนโกะรูป
ครับ
Sunflower เนี่ย
อืม
Sunflower เนี่ยอารู้ไหมเขามีกี่เวอร์ชันแบบนี้นะ
ห้าหก
ฮะอยู่ที่มิวนิกพี่ไปดูมาแล้วอย่างน้อย
ภาพอืม ฮะฮะอ๋อฮะ
3นะฮะ อยู่ที่มิวนิกอยู่ที่
นินิวยอร์กด้วย
นิวยอร์กแล้วก็อยู่ที่โตเกียว
ฮะ อ๋อฮะฮะอ๋อฮะ
แล้วก็ลอนดอนนะฮะเพราะนั้นพิเศษมากนึกออกไหมเป็นรูปหนึ่งที่พิเศษมากแล้วยังจำได้เลยอย่างรูปนี้ก็พยายามหารูปเด็กยังจำได้แม่นว่าตอนที่
ฮะฮะฮะ อืม
ไปดูเนี่ย เขาเอาเด็กป.1 ป.2 นะมานั่งล้อมเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วครูเนี่ยเขาสอนดีมากจริงๆมันมีอีกรูปลืมมาให้ดู
ครับ ฮะ
รูปไอ้เก้าอี้นะฮะเดี๋ยวเราอาจจะหารูปแทรกให้เป็นรูปเก้าอี้
ครับ ครับ
เขาไม่ได้สอน เด็กเนี่ยบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เลยนะก็ถามเด็กแล้ว
ฮะฮะ
มันมีอะไรแปลกบ้าง
อืม
เด็กก็ถามทำไมเก้าอี้มันเบี้ยวทำไมต้องหัวหอมต้องไว้ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับอืม
ซึ่งน่าสนใจมากแล้วพี่ก็เนี่ยกลับมาตอบคำถามว่า เหมือนกันไงเราดูรูปเราตั้งคำถาม
อืม
เฮ้ยทำไมเก้าอี้มันเบี้ยววะ
ครับครับ
เฮ้ยทำไมมันวาดแล้วไม่ตั้งใจเบี้ยวหรือไม่ตั้งใจเบี้ยวเข้าใจป่ะ
อืมฮะ
เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่บอกกันว่า <coughs> พอเราเริ่มจากหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆไต่ไปพอที่เราไปดูที่นั่นนะเฮ้ยมันมีรูปอะไรดัง
อืม ครับ ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
เราก็ไปลองเดินดูเอ้ยทำไมมันถึงดัง
ครับ
ตั้งคำถามเอ้ยทำไมมันวาดอย่างนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันทีในเรื่องของแวนโกะว่าเห็นไหมอาร์ตดูสิเทียบกับรูปของอันนี้ก็หลังประมาณสัก
ฮะ อืม ครับ
รูปเรมบรันต์คศ17ใช่ไหมแวนโกะก็ประมาณ19 นะ
อ่า อ่าอันนี้จะเป็นก่อนอืม
200 ปีอ่ะดูมันต่างกันเยอะไหมล่ะ
ครับ ฮะคือมันเลยอยู่ที่ว่า ชอบแนวไหนก็เริ่มสารตั้งต้นตรงนั้นก่อน
ถูกต้องแล้วเราก็ไปตามดูคนอื่นก็ชอบอะไรกัน
อ่าครับ ครับ
เราชอบไหมทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ อ่าใช่
ก็เหมือนกันที่ National Gallery London เนี่ยก็มีใครเอ่ยเดาสิ
ฮะ อ่าอันนี้ก็ต้องโมเน่อ่าเป็นภาพ
ถูกต้องเลยไอ้พลิ้วอย่างเงี้ยนะฮะ
พลิ้วๆแนวนี้อืม
ซึ่งก็เป็นรูปดังมากก็เป็นรูป
อ่าเป็น masterpiece ของเขาเหมือนกันนะฮะอืมฮะ
อันหนึ่งในใช่ฮะ ซึ่งก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปดูที่โตเกียวเร็วๆนี้ด้วย
ครับครับ
ก็อย่างที่บอกนะโมเน่เนี่ย ก็เป็นอันหนึ่งคนหนึ่งที่เขาบอกเลยว่างานศิลปะเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าโค้ดนะฮะบอกว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยพยายามจะดู
อืม ฮะ อ่าฮะ
แล้ววิเคราะห์
ฮะ
งานของเขาเขาบอกจริงๆแล้วมันเอาไว้ชื่นชมก็พอแล้ว
ครับ อ่าไม่ต้องคิดมาก
เพราะนั้น
ฮะ
พี่แนะนำเลยถ้าเกิดว่า
ฮะฮะ
คนที่อยากจะศึกษางานศิลปะเนี่ยเริ่มจากโมเน่เนี่ยง่ายเลยเพราะ
ครับ อืมอืมอืม
สีเขาสวยมากเขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องสีจริงๆ
อืม ครับ
ก็เอามาอาร์ตถามนี่อาร์ตรูปโมเน่เนี่ยปริ้นเนี่ยมีทั่วโลกเลยจริงป่ะ
ใช่พวกตาม
ไม่ว่าจะเป็นร้านหมอฟัน
บึงอ่า
<laughs> ใช่ไหม
ตามบึงบัวเนี่ยจะมีอยู่ทั่วทุกที่จริงๆนะอืมใช่
เออเนาะมีทุกที่เลย เพราะนั้น
คือแบบทุกแห่ง
<coughs> ถาม <coughs> วันนี้ก็อย่างที่บอกคลิปสั้นๆที่เราคุยกันก็คือ มันต้องมีบ้างแหละรูปที่เราชอบ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีเลยก็ไปเดินเลย
ฮะ ฮะ
แล้วเราเริ่มจากที่เราชอบก่อน เราอาจจะไปเจอใครจะรู้อาจจะไปเจอเวอร์เมีย
ครับ ฮะ
อาจจะไปเจอใครเดียเดลาครัวหรืออะไรต่างคนเหล่านี้ที่เราจะพูดต่อไปนะฮะแต่ว่า
ฮะ ฮะ ซึ่งสำหรับผมนะถ้าสำหรับผมเนี่ยสารตั้งต้นของผมอะไปเริ่มต้นที่ยุคเรเนซองส์
เออดีเออทำไมถึงชอบเออสอง
อ่า มันไปตั้งต้นเริ่มที่ตรงนั้นเพราะว่ามันก็จะมีเหมือนรุ่นพี่
หรือเราไปทำทัวร์บ่อยๆด้วยป่ะ
ก็รุ่นพี่ที่เขาแบบเหมือนพาเราไปแบบเหมือนเสพงานศิลป์ยุคเรเนซองส์ก็อย่างที่บอกอะฟลอเรนซ์ก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเออมันมีงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆประวัติศาสตร์
อ่า ครับ
แต่ว่าจุดประเด็นที่แบบทำให้เหมือนแบบกลับมาลงแบบลึกในด้านศิลปะอีกครั้งหนึ่งคือ เฟราเมียคนที่อาจารย์ชอบพูดถึงบ่อยๆเหมือนกันคนนี้ฮะก็รูป
ฮะ
ผู้หญิงที่มี หูต้มหู
Girl with Pearl Earring
อยู่ที่เฮกก็มีโอกาสไปดูภาพนี้
ไปดูแล้วนะชอบไหม
ก็เนี่ยแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่สะกด
สะกดเลยไหมสะกดเลยนะเฮ้ยโอ้โห
มันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยมันสมัยนั้นทำไมเขาแบบเหมือนเออเข้าใจแหละว่าทำไมแบบเริ่มต้นแบบงานศิลปะมันถึงแบบเออพรั่งพรูออกมามากมายอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าแบบ คือยุคนั้นมันก็เป็นแบบยุคที่ภาพถ่ายมันยังไม่มีนะอาจารย์นะ
อ่าใช่
มันก็เลยเป็นอะไรที่เขาก็ต้องแบบเหมือนสร้างผลงานศิลปะให้แบบเหมือนเห็นบรรยากาศของคนยุคนั้นอะไรเงี้ยฮะ
เยี่ยมเลย
เราก็เลยสนใจว่าเออมันมีที่มาที่ไปดีอะไรเงี้ยครับครับ
โอเคครับ
ก็ครับ
เพราะนั้นก็อย่างที่บอกสั้นๆนะทุก EP
ฮะคลิปแรกครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเริ่มที่ชอบนะ
ครับใช่
แล้วก็ขุดหา
ฮะ
ตั้งคำถามนะ
ครับ ฮะ
ฮะแล้วก็ไปเรื่อยๆเลย แต่ไม่ต้องไปฝืนตัวเอง
ฮะ
ถ้าเรายังไม่ชอบสมมติเฮ้ยทำไมคนก็ชอบแอนดี้วอร์ฮอลทำไมเราไม่ชอบมันไม่เห็นมีอะไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสนึกออกไหมฉันไม่ชอบ
ฮะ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  ครับ ครับ
art toy คนอื่นชอบก็ช่างเขา
ใช่ใช่ใช่
นะฮะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราต้องมีความสุขอะนะฮะ
ใช่ต้องเริ่มหาจุดเริ่มต้นของตัวเองให้เจอฮะแล้วเราจะเริ่มรู้ว่าเออมันจะไปในทิศทางไหนครับอาจารย์
ฮะ ฮะแล้วขุดต่อนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
EP แรก